ก็ สวัสดีครับเพื่อนๆคนที่ติดตามช่องหาแร่แปรธาตุนะครับ ช่องหาแร่แปรธาตุ สองคลิปหรือ 3 คลิปที่ผ่านมาเนี่ย ผมเอา เพชรนอกโลกให้ดูเนาะแล้วเราก็คุยกันไว้ว่า จะมาตามดูคุยกันไว้ว่า จะซื้อเครื่องวัดความแข็งมาดูซิว่ามันจะเป็น หินมาจากนอกโลกและเป็นเพชรนอกโลกจริงไหมนะครับ Diamond Selector ตัวนี้นะครับ ผมดูหาข้อมูลตาม YouTube เนี่ย ก็เห็นคนไทยเนี่ยเอามาใช้เยอะนะครับ มาตรฐานโลกในการวัดค่าความแข็ง ของหินนะครับ ของเพชรนะครับ
มีแหวนสีชมพูของแม่
ใช่
แล้วพี่จะเอา
เอานะ
เลย
อันนี้ก็คือ เดี๋ยวผม test ก่อนทดสอบก่อน ถ้ามันร้องติดติดติดเนี่ยก็แสดงว่ามันเป็นเพชรนะครับ ก็คือถ้ามันขึ้นเกินเลข8ใช่ไหมเห็นไหมเพื่อนๆเลข8เลขพอเลยเลข8ไปมันจะลูกศรชี้ไปแล้วก็ DIA เนี่ย <coughs> ก็คือหมายความว่า diamond ถูกไหม ก็แปลว่า ถ้ามันเลยค่าของตัวนี้ไปมันก็เป็น เพชรเป็น diamond นะครับ คลิปที่แล้วที่ผมเอามรกตลงให้ดูนะครับ ค่าของมรกตเนี่ยมันจะอยู่ที่5 Mohs scale นะครับ แต่วันนี้แสงแดด มันส่องไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า เนี่ยเห็นไหมสีส้มเพื่อนๆสีส้มมันขึ้นอยู่ที่5 Mohs scale นะครับ อันนี้คือเป็นมรกตจริงๆ ไม่ใช่แก้วนะครับ ผมวัดผม test แล้ว หลายๆคนบอกมันเป็นแก้วไม่ใช่นะครับ เป็นมรกตแล้วเป็นมรกตที่เนื้อใสนะเพื่อนๆใสสวย เห็นไหมฮะ เดี๋ยวผมไม่ได้เอามาให้ดูที่อีกที่ผม เอาไปอีกที่มันแหว่งๆไปเนี่ยนะผมทำไปเอาไปทำแหวน เอาไปทำแหวนละเดี๋ยวเอามาให้ดูขอดูนะหินก้อนดำนี่คืออะไรนะเพื่อนๆนะเห็นไหมมันร้อง ร้องติดติด ทีแรกผมคิดว่าเป็นหยกเป็นแค่หยก เป็นหยกดำนะครับ แต่พอผมซื้อเครื่องวัดมาแล้วเนี่ย มา test แล้วเนี่ย ปรากฏว่า มันร้องค่าความแข็งมันขึ้นเร็วมาก เห็นไหมสีแดงขึ้น2ขีดเกิน9เกิน10ไปนะฮะ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันเรื่อง Black Diamond ตัวนี้ก็คือ หินดำหรือว่า Black Diamond นะครับ เรามาดู
Black Lemon
Black Diamond ลูก
Black
เรามาดูอันนี้กันต่อนะครับ ดูซิว่ามันจะเป็นเพชรจริงไหม เป็นหินนอกโลกจริงไหม เพื่อนๆก้อนนี้นะครับ อ้าวขึ้นนะครับ เห็นไหม เพื่อนๆลองติดติดเห็นไหมเห็นไฟไหมไฟขึ้นสีแดงนี่มันกระพริบ นะครับ มันขึ้นนะครับเพื่อนๆก็แสดงว่าเป็นเพชรมาจากนอกโลกจริง ๆ นะครับ คอยดูนะ น่ะเห็นไหมเพื่อนๆ อันนี้เป็นเครื่องวัด Diamond Selector นี่เป็นเครื่องวัดค่ามาตรฐานของโลกนะครับ เห็นคนไทยก็เอามาใช้กันเยอะนะครับ
ขึ้น เอาวะ
ก็แสดงว่ามันไม่ใช่เรื่องโกหกกันนะครับ เห็นไหม คราวนี้พอเรา test แล้วเนี่ยมันแข็งเป็นเพชรจริงๆ รอบต่อไปเนี่ยผมต้องถือหินชิ้นนี้นะฮะไปที่สถาบันอัญมณีแห่งชาติ ให้เขาตรวจสอบอีกทีแล้วก็ออกใบ cer ให้นะครับ ออกใบ cer ให้ เนาะเพื่อนๆเนาะ
เอาไหม
ตรงนี้ขึ้นไหม
เห็นไหม
มันต้องเป็นจุดที่แบบให้เข็มมันเจอหินนะฮะเพื่อนๆ แล้วมันจะขึ้น เนี่ยเห็นไหม แสดงว่าเป็นเพชรเป็นหินเพชรมาจากนอกโลกจริงๆนี่ก็
พ่อ อันนี้
อันนี้ถ้าวัดโดยมาตรฐานโลกที่เขาวัดกันเนี่ยก็คือมันเป็นหินเพชรมันแข็งระดับเพชรละเนาะเพื่อนๆ
พ่อ
เดี๋ยวเจ้าลูกเอาไว้ก่อนลูกเดี๋ยวพ่อพูดถึงหินชิ้นนี้อยู่เนาะ เรามาตามกันดูต่อนะครับ
นี่เงามาก
ขั้นตอนต่อไปก็ผมก็จะถือหินชิ้นนี้เนาะ ไปที่กรุงเทพไปที่สถาบันอัญมณีแห่งชาติให้เขา ตรวจสอบอีกทีแล้วก็ออกใบ cer ให้ ทางสถาบันแห่งชาตินะเขาจะออกใบ cer ปุ๊บแล้วพอเขาตรวจสอบเขาวัดแล้วเนี่ยเขาจะ
มันเป็นขี้ทราย มันมีขี้ทรายอยู่ข้างในมัน
บอกราคามาเลยว่าหินก้อนนี้เป็นหินอะไรยังไงแล้วก็ราคาเท่าไหร่นะครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับ สนุกดีเพื่อนๆ ก็สนุกดี แก้เหงาแก้เหงา ช่องหาแร่แปรธาตุของเรานะครับ แต่ดูความเงาของเขานะความเงาของเขานี่ก็โอเคเลย มันต้องไปจี้ตรงที่ว่ามันไม่มีเศษตะกันอุดรูมันให้เข็มมันเจอเนื้อหินจริงๆอ่ะ นะเห็นไหม โอเคนะครับเพื่อนๆก็ที่ผมลงไปคลิปแรกนะฮะ ว่าเรามาดูซิเรามาช่วยกันตามช่วยกันดูซิว่ามันเป็นเพชรมาจากนอกโลกจริงหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมมาทำกลางมารีวิวกลางแดดตอน ตามที่ คนที่เรียนทางนี้มาทางอัญมณีมานะครับ ก็บอกให้ดูกับแสงแดด 10 โมงถึง 5 โมงเช้านะครับ อันนี้เป็นหยก เนฟไซต์นะครับน่าจะเป็นหยกเนื้ออ่อนเนฟไซต์เจไดเนื้อแข็งเนื้ออ่อนนะครับ หยกดำจักรพรรดิตามที่ผมศึกษาตาม YouTube นะ คือมันจะหายากแล้วก็ในหินก้อนหยกก้อนนึงเนี่ยมันจะมีหยกดำแค่นิดเดียวนะครับสังเกตนะเพื่อนๆอันนี้มันก็เป็นเส้นเห็นไหมมันจะเป็นเส้นเป็นเส้นเฉพาะความเงาของมัน ขึ้นระดับ6 7นะครับ6 เป็นหยกเนื้ออ่อนเนื้ออ่อนหรือเนื้อแข็งไม่รู้นะครับแต่สวย หยกก้อนนี้สวยนะครับเพื่อนๆ
นี่ก้อนไหนก้อนไหน
6นะครับ
ก้อนไหน
แต่ไม่รู้ว่ามันความแข็งระดับ6เนี่ยมันเป็นหยกเนื้ออ่อนหรือมันเป็นหรือเป็นแร่อย่างอื่นผมยังไม่รู้เนาะยังไม่ได้ศึกษาเพื่อนๆ ก็ตามที่คุยกันไว้ช่องหาแร่แปรธาตุเรานะครับผมก็จะซื้อเครื่องวัดมาเนี่ยมาเทสเนี่ยว่า หินก้อนนี้เนาะมันจะเป็นเพชรมาจากนอกโลกจริงหรือเปล่าคอยตามดูกันต่อไปนะเพื่อนๆก็ตอนนี้ถึงขั้นตอนที่3แล้วเนาะที่ว่าเอาเครื่องวัดค่าความแข็งเนี่ย มาวัด นะครับถ้ามันเกิน10โมสเกลถ้ามันเครื่องมันออกแบบมาถ้ามันดังร้องติดๆเนี่ย ขึ้นไปเนี่ยตามที่เขาชี้ไว้เนี่ยเพื่อนมันก็ หมายความว่ามันเป็นเพชรนะครับเขาออกแบบเครื่องมาแล้วจะเชื่อไม่เชื่อก็ตามมาตรฐานที่เขาทำมานะครับเพื่อนๆ นะเห็นไหม ถ้ามันร้องติดติดติดอย่างเงี้ย คือหมายความว่ามันเป็นเพชรนะครับตามเครื่องDiamond Selector ที่เขาออกแบบมาเนี่ยเพื่อนๆโอเคนะครับ ก็ ต่อไปเรามาดูชิ้นไหนดีต่อไปเรามาพูดถึงก้อนใหญ่เนาะคลิปต่อไป คลิปแค่นี้เอาไว้วันนี้ เอาคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ